ก็สำหรับผมเองคือจริงๆอาจจะเป็นคนเป็นผู้ชายปากแข็งนะครับไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ บอกรักกับทางเจ้าสาวของผมสักเท่าไหร่นะครับอย่างดอกไม้ก็ตั้งแต่คบกันมาพูดจริงๆคือ ก็ยังไม่เคยได้ให้จนกระทั่งวันนี้ผมได้ให้ดอกไม้ ก็ ก็เลยมีอาการดราม่านิดนึงนะครับก็มีน้ำตาไหลร้องไห้กันทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็ แต่ว่ามันก็ เป็นด้วยความปิตินะครับ นะครับก็ ต่อจากนี้ไปก็คือ คุณเบนเองเป็นคนที่ผมเลือกแล้วที่จะใช้ชีวิต ต่อ ต่อจากนี้นะครับ จนกว่า จะแก่จะเฒ่าจะมีลูกมีหลานให้ทาง เพื่อนๆได้เห็นทางครอบครัวได้เห็นนะครับ ครับก็ขอยืนยันคำสัญญาครั้งนี้ครับ
กี่คนกี่คน